มันบอกข่อยมาว่าให้หยุดอีกหลายมื้อเลย
สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อัปเดตนะครับบ่ายๆนะครับผม บ่ายแก่ๆนะครับ เรียบร้อยแล้วช่าง ปูเสือแล้ว <laughs> ไม่ไหวร้อนเกินเนอะ
สี่โมง
จะบ่ายสี่แล้วครับผม
โอ้ย
แป๊บเดียว
สี่โมงแล้ว
โอ้โหเหลือเชื่อความร้อนโทรศัพท์นี่เย็ดเลย
ไหนเอาโทรศัพท์ไปใครเอาโทรศัพท์ไป แช่ตู้เย็น
แช่ให้มัน ลดอุณหภูมิมันหน่อยครับ
แช่น้ำแข็ง มันเกี่ยวกันอยู่เหรอ
มันก็ช่วยได้อยู่ครับ คิดว่า
แต่ถ้าเป็นแดดบวมเนี่ยแก้ได้เลยแหละ แช่น้ำแข็ง แดดบวมแดดยังได้
วันนี้หลังที่สองโครงหลังคาเสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วเนาะ โอ้ ไม่ใช่โครงหลังคานะตัวนี้นะ ใช่ไหม
ใส่ตรงใส่คาน ใส่คานใส่ตรง แล้วก็เทพื้นทับหลัง
โค้งพื้น
โอ้พื้นทับหลัง
สี่พ่วง
ดาดฟ้าเหรอโครง
ใช่โครงพื้นเทพื้น
ไม่ใช่นะ
เทพื้นชั้นสอง
อืม
ใช้ชั้นสองเพราะว่าเรามีหลังคาด้วยก็เป็นชั้นสองอยู่ดี
ครับ ก็นึกภาพนะครับ เอฟ ซี ก็เหมือนกับบันตุกตาที่น้องอุ๋งอิงนอนนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ไม่เข้าใจก็ถามได้ครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ อ่า อ๋อชื่นใจครับลมเย็นปัด ลมเย็นแน่นะ <laughs> ร้อนหน้าวูบวูบเลยพัดมา
มันไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลยมันร้อน
ฝั่ง บ้านใหญ่ก็ช่าง ช่างบิวนะครับผมช่างบิวทำงานอยู่นะครับก้าวมา สองวัน อัปเดตนะครับก่อนช่างจะหยุด เลิกงานนะครับผมเนาะ หลังที่สองครับ วางท่อนะครับ ห้องห้องน้ำนะครับผมเนาะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับผมนะใช้ปั๊มนะครับ ที่แรกว่าจะก่อขึ้นไปให้สูงแต่ไม่ก่อแล้วนะครับผมเนาะใช้ปั๊มแทน เพราะถึงก่อก็ต้องใช้ปั๊มอยู่ดีครับ เอาปั๊มตัวแรงไปเลยครับผมเข้าใจนะครับ เอฟ ซี อ่า ครบทั้งสามหลังแล้วนะครับ เอาครับร้อนเกินครับจังไม่ไหวเลยพัก พักเหนื่อยก่อน ลูกพี่ไปแล้วเหรอครับ อืม
บางทีสั่งให้พัก กี่โมงจะขึ้นแล้ววะ
มันร้อนอ่ะเนาะ
ร้อนแห้ง
บอกให้พักก่อนนะครับสี่โมง แดดร่มๆหน่อยค่อยลง แต่มันจะร่มตอนไหน <laughs> หกโมง <laughs> อ่า
ปูนมารักษาสนามคืนนี้ เรียกว่า โอ้สนามสนามมันกว้างเลย ยอดเลย
นี่นะครับ นี่ทางเข้านะครับผมเนาะ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นออฟฟิศกับหลังแรก หลังแรกน่าจะเป็นออฟฟิศนะครับ หลังซอง หลังกลางกับหลังนี้ก่อนว่ากันอีกทีครับผม เข้าใจนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะทยอยบอก เอฟ ซี ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ว่าส่วนไหนเอาแบบไหนทำแบบไหนนะ เอาหลังแรกแล้วนะครับ เป็นออฟฟิศ ให้บ่าวโทนนะครับผม เข้าใจนะครับ เอฟ ซี อันนี้เดี๋ยวลุงเดียบอกคร่าวๆให้ก่อนนะครับผมเนาะ เพราะลุงเดียก็รู้มาตอนนี้ครับผม <laughs> ที่คุย ที่คุยกับพ่อเอกแม่น้อยนะ คุยกับจัง เหลือเป็นลังลังแรกนะครับผมจัง ให้มันเหลือเก่าลังแรกนะครับผมเนาะเป็นออฟฟิศ เพราะมันจะอยู่เห็นหน้าบ้านนะตอนนู้นก็ เอฟ ซี ตันได้มาได้ก็คือได้เห็นได้ง่ายๆนะครับผมเนาะ เพราะว่าถนนได้มันก็มีทางเข้าได้เรียบร้อยนะถนนตรงหน้าออฟฟิศพอดีนะครับผมเนาะ อัปเดตคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวหลังจาก ช่างเลิกงานไปแล้วเสร็จไปประมาณไหนก็คอยอัปเดตให้ดูอีกทีเย็นๆค่ำๆนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ กับทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม